เมนูเส้นที่ขอเสนอวันนี้จะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาปลา จะว่าไปเราก็ไม่ได้กินมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ว่าจะไปซื้อเขากินหรือว่าทำกินเองเนี่ยก็ไม่ได้กินมาเป็นปีละ เริ่มแรกเลยเนี่ยก็เตรียมต้มปลาเอาไว้ก่อนเลย ปลาที่ใช้ทำวันนี้เราใช้เป็นปลานิลนะคะ แต่ปกติเขาก็ใช้เป็นปลานิลอยู่แล้วนี่ ทำขนมจีนน้ำยาปลาวันนี้บอกเลยว่าใช้เครื่องไม่เยอะเลย เครื่องและก็วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีทั้งหมดเท่านี้เลย อันดับแรกเนี่ยเราจะมาเตรียมเครื่องแกงกันก่อนค่ะ เอากระชายไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาพริกแกงเนี่ยไปโขลกกับกระชาย โขลกจนกว่าให้เนื้อละเอียดละเอียดเลยนะ ได้เนื้อพริกแกงแล้วเราก็จะไปจัดการในส่วนของเนื้อปลานะคะ เอาเนื้อปลาเนี่ยมาโขลกให้ละเอียดเหมือนกัน ต่อไปก็จะเอาตีนไก่เนี่ยไปต้มให้เปื่อยๆเลยนะ ระหว่างรอต้มตีนไก่นั้น เราเนี่ยก็แอบไปทำยำสับปะรดกินกันค่ะ น้องสาวนางไปเลี้ยงไก่มาพอดีก็เลยชวนนางมากินด้วย
อีโลก็อ๋อชัวอยู่นะ
ตอนนี้เครื่องอะไรต่างๆของเราเนี่ยเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เตรียมในส่วนของน้ำยา ใส่น้ำกะทิลงไปอย่างแรก แล้วก็ตามไปด้วยพริกแกงที่เราโขลกเอาไว้ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่เนื้อปลาที่เราโขลกเอาไว้เหมือนกันค่ะ เมื่อกี้ตอนแกะเนื้อปลาเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อปลาเยอะอยู่นะคะ แต่ทำไมตอนนี้เหลือแค่นี้ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เครื่องต่างๆลงไปได้เลย ใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ตีนไก่อะไรต่างๆ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เราเนี่ยแอบเติมน้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าที่บ้านไม่ชอบน้ำกะทิแบบข้นๆนะคะ อาจจะฟังเป็นเรื่องที่แปลกนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะ ที่บ้านเนี่ยจะไม่ชอบกินเมนูแกงหรือว่าพวกแกงกะทินะคะ ทุกคนก็เลยจะไม่ค่อยเห็นเราทำเมนูกะทิหรือว่าพวกแกงเลยค่ะ ช่วงเนี้ยที่บ้านเราฝนตกบ่อยมากๆทุกคน ตอนที่เราทำน้ำยากะทิอยู่เนี่ยฝนก็ตกตลอดเลย พูดพร่ำไปเยอะเลย ตอนนี้ขนมจีนน้ำยาของเราเนี่ยได้แล้วนะคะ
กินขนมจีนน้ำยาปลาท่ามกลางฝนตกนะทุกคน ตีนไก่เปื่อยๆ